เจ้าสเกิร์ต ว่ายังไงเหรออ้าวแล้วมาตอนไหนเนี่ย เอ้าพวกป๋องมาจากไหน ได้ข่าวว่า แก๊งไบโอมจะกลับมาจาก จักรวาลแล้วนะ จะกลับมา บนจักรวาลไบโอม แล้ว เย้ เฮ้ย จริงเหรอ อย่างนี้พวกเราต้อง ไป ไป รับท่านกลับมาแต่พวกเราต้องผ่านด่านหัวหน้าทีเล็กไปก่อนนะ เพราะที่นั่นคือดินแดนของ ใช่ เดินทาง เอ้ยนี่มันหัวหน้าทีเล็กนี่เหรอ ลูกน้องมันไปไหนอะ เออมันก็มาด้วยเชียเฮ้ยเชียเลย เดินมัน แล้วก็นี่คือแอก หัวหน้าทีเล็กแม่งโคตรโหดเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้ย หัวหน้าทีเล็กตายแล้วจัดการมัน เฮ้อเฮ้อ เยี่ยมเลยเรา เอ้าเจ้าเผ่าสเกิร์ตเจ้ามาทำอะไรเหรอ เออพวกเรามาต้อนรับท่านกลับจักรวาลไบโอมน่ะ อ๋อ นี่เองขอบคุณนะ ที่มาต้อนรับพวกเรา ไม่เป็นไรครับท่าน เดี๋ยวพวกข้าจะเลื่อนตำแหน่งให้พวกเจ้ากลายเป็นเทพบุตรนะ โอ้จริงเหรอครับ เคเลยท่าน โอเคเลย ละ โอเคท่านนั้นเรากลับจักรวาลไบโอมพวกเรากันเถอะ เดี๋ยวข้าจะมอบพรให้พวกเจ้าโอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึย อันนี้ล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมครับทำไมพวกเรามีปีกออกงอกมันเนี่ย ข้ามอบพลังให้กับพวกเจ้าให้ ปีกบินได้นะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะท่าน แล้วพวกเจ้าก็กลายเป็นเทพบุตรกันแล้วด้วยฮะจริงเหรอครับ ขอบคุณนะท่าน ไม่เป็นไร พวกเรากลับจักรวาลไปออกกันเถอะไป